ถ้าถามว่าเรื่องอดีตของเขามันจะเป็นความแบบยังไงก็คือแบบมันมันทุกคนมีอดีตในสิ่งที่ผ่านมาทั้งตัวแบมเองก็ก็มีอดีตทั้งดีและไม่ดี ไม่ใช่ว่าตัวแบมเองหลับหูหลับตา วันนี้ที่แบบมันมันเกิดคำพูดหนึ่งสองสามขึ้นตัวแบมเองก็ต้องมาปกป้องคือเราเราไม่ได้ทำแบบนั้น และไม่ได้เป็นแบบนั้น ถ้าถ้าแบมรู้ว่าเขามีเมียแล้วแบมเข้ามาเป็นเมียน้อยแบมก็คงไม่ทำ แม็กซ์เองบอกว่าคือความสัมพันธ์ของของทั้งคู่มัน มันก็คือ มันมันไปกันไม่ได้อยู่แล้ว หนึ่งสองสามนี่แหละที่เลขมันจะออก เพราะว่ามันก็ คงไม่ให้บอกว่าดีเทลมันคืออะไรลึกๆแล้วมันคืออะไรแต่แค่แบมแบมรู้แค่ว่า โอเคเขามีหน้าที่ทำทำหน้าที่พ่อ ที่ดีนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่แบมไม่ได้ห้ามเขาเลย นะ เพราะว่าทุกคนมันมีอดีตอะ ถ้าวันนี้แบมแบมเลือกที่จะคุยกับเขาแล้วแบมแบมไม่ยอมรับนั่นแสดงว่า คงคงคงมาต่อกันไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ต้องต้องแยกต้องแยกคำพูดระหว่างคำว่าผัวเมียหรือสามีภรรยาก่อนให้ดีมากๆตรงนี้ถ้าถ้าแบมรู้ว่า เขามีเมียแล้วแบมเข้ามาเป็นเมียน้อยแบมก็คงไม่ทำเรื่องบุตรจริงๆก็ต้องแบบว่าเข้าแบบ ไม่ใช่ว่าตัวแบมเองหลับหูหลับตา วันนี้ที่แบบมันมันเกิดคำพูดหนึ่งสองสามขึ้นตัวแบมเองก็ต้องมาปกป้อง คือมันมันรู้สึกว่าแบบคือเราเราไม่ได้ทำแบบนั้น และไม่ได้เป็นแบบนั้น ถ้าถามว่าเรื่องอดีตของเขามันจะเป็นความแบบยังไงก็คือแบบมันมันทุกคนมีอดีตในสิ่งที่ผ่านมาทั้งตัวแบมเองก็ก็มีอดีตทั้งดีและไม่ดีคือมันมันก็มีหลายๆคำพูดที่แบมก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองทั้งทั้งตัวของแม็กเองก็ต้องมาปกป้องสิทธิ์หลายๆอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นหนึ่งสองสามไม่ใช่ว่า คือเราไม่ได้รับรู้เรื่องเรื่องราวอะไรเลยในในในชีวิตของคนคนหนึ่งที่แบบ การที่แบมจะตัดสินใจคบหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบมก็ต้องถามเขาก่อนว่า คือหลักๆรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเอ้ยเหมือนมีลูก อืม แล้ว แต่ในสิ่งที่แบมแบมรู้ว่าอ๋อโอเคเขา เขายังคงทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุดนะตอนนั้น เราเราก็เข้าใจตรงนี้เพราะเพราะเราไม่ได้มีอะไรกับแบบกับกับเรื่องเรื่องลูกอยู่แล้วแบมเป็นคนรักเด็กมากๆแบมรักทุกคนไม่ว่าไม่ว่าวันนี้เขาจะมีลูกสิบคนแบมก็คงถ้าเกิดว่าวันนี้มันมันมันได้เลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ย กับในสิ่งแบบที่มันมันมันผิดพลาดมามันก็คือเบื้องหลัง แต่แบมรู้สึกว่าวันนี้คือแบมก็ไม่ได้มองนะว่า วันนี้ที่แบมมีมันมันคือความผิดพลาดแต่มันเป็นสิ่งที่แบมเลือกวันนี้แบมไม่ได้บอกนะคะว่าแบมแบมแบมเลือกคนคนนี้ว่าอนาคตเราจะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงแบมแบมไม่สามารถรู้อนาคตได้เลยว่าวันนี้ที่มันจะเกิดอนาคตข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราจะยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่วันนี้ที่ที่เลือกก็คือสิ่งที่เขาที่ที่จะจะเกิดมาแค่นั้นเอง ก็มีประเด็นที่ที่พูดถึงแบบว่ารู้หรือเปล่าว่าเขามี คือมันเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบมรับรู้ว่าเขามีลูกสองคนและที่ต้อง ที่ต้องดูแลแล้วก็ต้องเลี้ยงดูแล้วก็ต้องต้องทำหน้าที่ อะไรเงี้ยในการที่ต้องไปเจออยู่ที่บ้านทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในช่วงแรกๆที่แบบเราเราคุยกันอยู่แล้ว
ครับแล้วก็อย่างอย่างที่แบมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเออที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับแม็กยังเอ่อยังคงนะครับต้องทำหน้าที่ดูแลลูกทั้งสองคนนะครับเพราะว่าด้วยความพร้อมนะครับด้วยความที่เราสามารถจัดการเรื่องของการเลี้ยงดูได้นะครับแม็กยังคงต้องสามารถทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่พ่ออยู่นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับสิ่งหนึ่งที่แม็กโฟกัสในตอนนี้นะครับก็คือการดูแลนะครับลูกที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่แม็กอยากจะเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วอีกแน่นอนว่าลูกสองคนของแม็กที่แม็กมีอยู่แล้วนะครับแม็กไม่แม็กไม่เคยไม่เคยที่ตกพร่องนะครับในการดูแลเขาทั้งสองคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม็กยังยืนยันว่านะครับตัวแม็กเองนะครับพร้อมดูแลลูกทั้งสองคนที่แม็กมีอยู่แล้วมากๆและในตอนนี้ตัวแม็กเองก็พร้อมที่จะนะครับดูแลลูกที่กำลังจะเกิดมามากๆนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับแม็กหน้าหน้าหน้าที่ของของการที่ คนคนหนึ่งนะครับจะ happy มากๆคือคือการได้ได้ดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับแม็กก็หวังว่าเอ่อทุกคนนะครับทุกฝ่ายนะครับจะสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถหาทางออกได้นะครับ